สวัสดีชาว YouTube สวัสดีพี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วาย ยู อาร์ บ้านผือครับมื้อนี้มากูเขาซอยเสียที่ครับ คุณครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม โอ้พูดอะครับพูดอะกองเขานะ เอารถอันอีสมลงไปบ่ได้ครับคูโบต้าลงไปบ่ได้ครับ มันมีน้ำครับผม ต้องเอารถไถหน่อยเขาถอยใส่ครับ พูดครับน้ำครับ โอ้ พูดออกมาครับมาแล้วครับต้องต้องไล่ รถอีสมอยู่ครับผม <laughs> โอ้เห็ดแบบนั้นครับ เพิ่นมีเพิ่นมีรถไมคโครนะครับเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้หน้า ครับ แต่ก่อนเป็นหน้าโนน พูดนะครับน้ำ โอ้บนครับมาแล้วครับ โอ้โห ครับแรงครับรถแรงครับ ต้องต้องได้ใส่คูโบต้าอยู่ครับผม โอ้ ครับ นี่ครับรถรถเอาเอาผมแล้วครับผม ต้องได้อยู่โอ้
ก็เดี๋ยวสุดท้ายเนาะใส่เต็มที่ได้เดี๋ยวเนี่ย
<laughs> เกี่ยวสุดท้าย
ใช่
โอ้เล่นแรง
เดี๋ยวสุดท้ายคอยก็เปิดไฟว่ามันบ่เห็นมุ้งว่ะ
โอ้อย่าสุดยอดครับโอ้ นี่ครับต้องได้ใส่คูโบต้าเจ็ดสิบครับ เอ็ม เจ็ดสิบครับ อยู่ครับ โอ้ อ๋อน้ำเอารถคูโบต้าถอยไปได้ครับต้องเอาไอ้นี่ รถไถหน่อยถอยครับ โอ้ติดแล้วครับติดแล้วเอา โอ้ ติดแล้วติดแล้ว โอ้จำจำจำเขาละ โอ้ ปวดครับ รถเอาครับ โอ้ เอาต่อเอาเอา คูโบต้าเจ็ดสิบมันอยู่ครับ
โอ้ยจะมาทายสะดวกอย่างไรเนาะ
ครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดทางครับผมโอ้ โอ้แรงแรงครับเจ็ดสิบครับ โอ้โหสุดยอดครับ ครับ โอ้โห มันเฮ็ดทางครับเอายีแตกลงไป โอ้ครับคนมัด โอ้ มาครับ มันเฮ็ดทางขึ้นมานี่แหละ คูโบต้า เพิ่นสาลีพุ่นครับสาลีลงบ่ได้ครับต้องเอารถไถน้อยถอยครับ โอ้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้ เจ็ดสิบยูรถไถน้อยครับ ตอนนี้รถไถน้อยกำลังติดตมครับ โอ้ไปแล้วครับขึ้นไปละ โอ้โหทุลักทุเลครับงานนี่ทุลักทุเล เจ็ดสิบดันครับ โอ้โห ความครับ รถไถน้อยความครับ โอ้
ได้ได้ได้
ความเลยครับ
งานขึ้นงานขึ้นเอาโจดึงขึ้น
มามามา มามา รถขึ้นรถขึ้นมารถไถน้อยขึ้นเร็ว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 
การก็หลังว่า แล้วดึงโซ่ขึ้นในรถหนังรถอะไรรถอีแจ้งความได้ป่ะน่ะ
โอ้ ดันต้องดันถอยหลังก่อนต้องดันต้องดึงอีแตกถอยหลัง ต้องดึงอีแตกถอยหลัง
ฮะ
ดึงอีแตกถอยหลัง
ไปป่ะ
แมนแมน ดึงดึงดึงอีแตกถอยหลัง ดึงอีแตกถอยหลังไปเลย นี่ พวกพวกมากอไอ้ซวยเพื่อนนะ ครับเอาต้องดึงอีแตกถอยครับเพราะว่ามันงัดกัน มันงัดคอกันไว้ครับนี่ครับโอ้ นี่แหละครับ
สู้ป่ะน่ะ
แบบทุลักทุเลครับงานนี่ครับงานของเสียที่แล้วครับมือนี่ โอ้ยเจ็ดสิบครับ เดี๋ยวผมไปมัดโซ่กันนะครับ
บ่สี่กว่าบ่ล่ะ ปุ๊บ
ละมัดมัดค้านนั่นละได้อยู่
ฮะกันกันได้ยินบ่
ค้านนั่นละ เออได้ได้ได้ เออค้านนั่นละได้เลยต้องต้องดึงถอยครับต้องดึงถอย ครับต้องดึงไอ้อีแตกนี่ถอยครับ
ยศยศไปเอารถมึงมาแย่เด้อยุน
เอารถถอยมาบ่
จ้ะ
เออเออได้ได้
แย่รถมึงจังสิไปได้รถนี่มึงไปบ่ได้หรอกมันลม
ไปทีไปกออัน
ให้อยู่ละมันลมอ่ะ
ไปกออีแตกซอยนะ
มันสองเกี่ยวนั่นแหละเอามาพ่วงเอาอีแตกนี่รถ
ไป
มีอีแตกอยู่บ่
มีมี
ฮะ
เอาอีแตกถอยใส่ก็ได้
เอออีแตกมึงมาก็ได้
หรือจะเอาอีแตกคันนี้บ่
เอานี่ก็ได้เอาของมึงก็ได้คันของมึงใส่ไว้น่ะ เอานี่ก็ได้ ของมึงได้ใส่ไว้อยู่บ่
บ่บ่ได้ใส่มีแต่รถ
เออเอานี่ก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปเอารถกันนะครับมาดึงครับรถลง
นี่มันลมแรงมันไปบ่ได้หรอก
รถลงบ่ได้ครับเกียร์สี่เพิ่นลงบ่ได้ครับแป๊บนึงครับ จังไหน
เอาไปเอา
อ่ะ
ไอ้เอา ไอ้เอาไปสมมุติกับหางปลายมึงไหนมันเป็นแต่ได้กันวะ
ปรับคอได้บ่
ฮะ
ปรับคออีแตกได้บ่
มันปัดคอตัวได้
มันปรับคออีแตกได้บ่
บ่บ่บ่ได้อยู่หรอกนะ เอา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 มึงว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจับได้อยู่ รถตีนครับพี่น้องรถตีน ได้อยู่ ได้อยู่ป่ะ ได้ใส่อยู่ไหม เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปกู้อีแตกครับ ไปแบบทุลักทุเลครับมือนี่ โย่เอ้า กู้อีแตกครับกู้อีแตกมือนี่ครับ
แล้วแล้วพอพอ พอแล้วพี่พอแล้วขานี่ลงละ
โอ้มันบ่ได้แล้วต้องแบบอีแตกอยู่บ้านแล้วมาใส่
ได้เดี๋ยวพี่พอนี่มีล่ะได้ได้ได้ไป
บ่ตัวสูบมันนะ ลองเบิ่งเนาะ
ได้
มันจ่อไหม
โอ้จ่อวะ โอ้บ่อยู่สั่นอยู่ตัวนี้ก็ได้สั่นอยู่สั่นอยู่
ลองถอดออกไปสูบลองมึงดูปุ๊บ ถอดถอดหางปลาตัวนี้ไปสูบลองดู เพราะว่าตัวนี้มันจ่อไหม
ได้
บ่
พอได้
ปะพวกไปอีแตกปะอีแตกไอ้ปะ เดี๋ยวผมไปอีแตกผมมาถอยครับผม อย่าไปแก้เขาวันนี้ครับเกียร์สิบลงมาได้ครับไปแล้วครับมาเลย คุณครับกำลังลงซุ่มหนึ่งครับ ไปแบบทุลักทุเลครับมือเลย โอ้ ไปได้ปะเนี่ย โอ้ โย่ย่า ย่า เนี่ยครับมัดเขา ขึ้นเลยขึ้นเลย เอาใส่ท้ายวะ เจ็ดสิบลงมาได้ครับผุดน้ำครับโอ้ผุดยังมีน้ำอยู่ สาลีเพิ่นกับผุดครับขั้นบักไงครับ ผมต้องได้มากู้ซอยครับ เพิ่นลงมาได้ นี่ครับคนเลี้ยงครับผม
แจ๋ว
<laughs>
เบิดเรื่องว่าน่ะ
เรื่องปลัดปลัดกำลังงานมาครับปลัด โอ้นาเพิ่นมีน้ำครับนาเฒ่าแก่เฮานี่ละ
ปลัดปลัด
นาเสียที่นั่นละ
ปลัดจังไงปลัดนะปลัด
นาเกกนาเกกครับ ครับปลัดครับปลัดอ๋อฝากกระเป๋าครับกระเป๋าเงินล้านบ่ปลัด โอเคครับ โอ้ทางคุณมันกับกู้เขากันแล้วครับผม เดี๋ยวผมซูมไปครับ ดูครับ เจ้ากู้กันแล้วครับ ผมอีแตกกำลังจะมาครับ อีแตกแบบแบบทุลักทุเลครับ โอ้โหเสียทีเสียที เอาไก่เต็มแล้วครับ เขาอยากขึ้นไปแล้วครับผม เยี่ยมครับเร่ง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  โอ้โห รถ คูโบต้าเจ็ดสิบลงมาได้ครับต้องหน่อยใส่รถหน่อยลงครับ แก่เขามาแล้วเอาเขาลงครับผม ต้องทอนไว้ครับทอนไว้แล้วเขาก็จะปั้นครับผม เสียที่เสียที่ <laughs> เสียที่อีแตกอีแตกควม <laughs> ครับ
ว่าอยากจับเลยบ่บัดนี้
เราต้องทอนไว้ครับทอนขึ้นแล้วเขาก็จะลดปั้นนี่ครับสาลีมันกับขั้นใหญ่อยู่ครับเพิ่นลงมาได้ครับ <laughs> ไปแบบทุลักทุเลมือเนี่ยครับ <laughs> นี่ทอนไว้ครับเขาก็ เดี๋ยวอีกบ่หลายแล้วครับหุ่นเก็ตสีเพิ่นหุ่นครับ <laughs> บ่บ่บ่แม่นติดนะครับถ่าอยู่รถเก็ตสีเพิ่นนะ <laughs> ครับผมพามาเบิ่ง เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ รุ่นปูครับผม พูดนะครับรถ รถลงมาได้ครับรถเสียที่ครับ ลงมาได้ครับเบิ่งเลยครับผม พูดครับรถผมครับ แบบทุลักทุเลครับ ครับหาก็ขึ้นมาครับถารถปั้นครับ มันก็มีสาลีอยู่ครับคุณแต่ลงมาได้ครับ แบบทุลักทุเลครับ
นี่มันหากินแต่เขาเว้ย
<laughs> เอา มาเบิ้ง N M เจ็ดสิบครับ ครับ ขายยังหมื่นหนึ่ง <laughs> ครับเนี่ยเจ็ดสิบโอ้ครับใหญ่ครับ ครับรุ่นปูครับ รีวิวรีวิว โอ้ครับรถสร้างครับผม รถเสียรถเท่าแก่เขานี่แหละครับ แล้วเราเขาจะเอาเขาขึ้นเล่าแล้วครับบ้านนี้ ปั่นเร็วนะครับผมรถหกล้อคันนี้ครับ รถหนวดเขา โอ้ได้หลายครับได้หลาย พูดครับคนปอนครับคนปอน ต้องเอาให้เบิร์ดทุกเม็ดนะครับ